ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Speed Vibes ช่องของคุณสำหรับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์สุดล้ำ วันนี้เราจะพูดถึงการกลับมาของรถสปอร์ตที่ได้รับความนิยมอย่างมากในวงการ Mazda RX เจ็ด สองพันยี่สิบห้า หากคุณเป็นแฟนตัวยงของรถสปอร์ตที่มีประวัติยาวนานและการออกแบบที่ทันสมัยคุณไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยครับ Mazda RX เจ็ด สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการฟื้นคืนชีพของไอคอนที่แท้จริง หลังจากที่มีข่าวลือมากมาย และการคาดเดาอย่างต่อเนื่อง Mazda ก็ได้เปิดตัว RX เจ็ด รุ่นใหม่ ซึ่งยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมแต่ก็เต็มไปด้วยเทคโนโลยี และประสิทธิภาพที่ทันสมัยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เริ่มจากการออกแบบกันก่อนเลยครับ RX เจ็ด สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดัน และหรูหราตัวถังออกแบบ ให้ลู่ลม และมีเส้นสายที่ไหลลื่นแม้จะเป็นรถสปอร์ตแต่ก็ยังคงความสวยงามแบบเรียบง่ายที่ทำให้มันดูสปอร์ตในทุกมุมมอง ส่วนด้านหน้ารถจะมีไฟหน้าเลดที่บางเฉียบ และกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่ให้ความรู้สึกมั่นคง และมีเสน่ห์ Mazda ยังคงใช้หลักการออกแบบ Kodo Design ซึ่งเน้นการเคลื่อนไหว และความพลิ้วไหวแม้กระทั่งตอนที่รถจอดอยู่ก็ยังดูเหมือนมีชีวิตชีวา เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์ใน เจ็ด สองพันยี่สิบห้า ครับ Mazda ยังรักษาเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์โรตารี่เอาไว้แต่มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ด้วยเครื่องยนต์โรตารี่เจเนเรชันใหม่ที่ชื่อว่า SKYACTIVR ซึ่งไม่เพียงแต่ให้ประสิทธิภาพสูงแต่ยังช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและการปล่อยก๊าซที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์โรตารี่ หนึ่งจุดหก ลิตร สอง โรเตอร์นี้ มาพร้อมกับเทอร์โบขนาดเล็ก และให้กำลังสูงถึง สี่ร้อย แรงม้า ส่วนการขับขี่นั้น RX เจ็ด สองพันยี่สิบห้า ทำได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยการเร่งจาก ศูนย์ ถึง หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง และแน่นอนว่า Mazda ใช้การจัดวางน้ำหนักที่สมดุลถึง ห้าสิบ ห้าสิบ โดยใช้โครงสร้างที่เบาและแข็งแรงในตัวรถ ซึ่งช่วยให้มันขับขี่ได้อย่างมีความมั่นคง และแม่นยำทั้งในโค้งและในทางตรง ในส่วนของภายใน Mazda RX เจ็ด สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกที่เน้นไปที่ผู้ขับขี่เป็นหลัก ดีไซน์ในห้องโดยสารมีความเรียบง่าย แต่ยังคงความหรูหรา ด้วยการใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงเช่นหนัง และผ้ากันลื่น Alcantara พวงมาลัยหุ้มหนัง และหน้าปัดมาตรวัดแบบอนาล็อกที่มีความแม่นยำดิจิทัลอีก ทั้งยังมีหน้าจออินโฟเทนขนาด สิบสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto โดยไม่ทำให้เกิดความยุ่งยากระหว่างการขับขี่ RX เจ็ด สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่ดูดีแต่ยังมีการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย การควบคุมพวงมาลัยนั้นถูกออกแบบมาอย่างดีด้วยการตอบสนองที่แม่นยำ และสมดุลระบบการสะเทือนแบบคู่ Double Wishbone ให้การขับขี่ที่ทั้งนุ่มนวลและกระชับสามารถรับมือกับถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย Mazda ยังไม่ทิ้งไว้โดย เอ็กซ์ เจ็ด สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบ ไอ เอ ซี ที ไอ วี เอส อี เอ็น เอส อี ที่ครบครัน เช่นการควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control การเตือนการเปลี่ยนเลน Lane Departure Warning การตรวจจับจุดบอด Blind Spot Monitoring และการเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ Automatic Emergency Braking ในด้านราคา Mazda เอ็กซ์ เจ็ด สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับรุ่นพื้นฐานและสูงสุดถึง หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับรุ่นที่มีอุปกรณ์ครบครันถ้าคุณมองหาเครื่องยนต์โรตารี่ที่แท้จริง และการขับขี่ที่ให้ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับรถ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด คือคำตอบ สุดท้ายนี้ Mazda ยังเตรียมแผนที่จะพัฒนา อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด รุ่นไฮบริด และรุ่นที่ใช้น้ำมันไฮโดรเจนในอนาคต เพื่อให้เข้ากับกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ Mazda เอ็กซ์ เจ็ด สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถสปอร์ตที่เน้นการขับขี่ที่แท้จริงเบา และรวดเร็ว พร้อมกับความสนุกที่ไม่เหมือนใคร ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของเราที่ Auto Speed Vibes หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการรถยนต์สปอร์ตและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกการอัปเดตจากเรานะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ